รู้จัก Urworld ไหมครับ คือผมอะรู้รู้จักกันได้สักพักแล้วแบบ เหมือนก็จะแบบสนิทอยู่ในแก๊งเดียวกับฝ้าย
เอาเหรอ
ใช่ครับ แต่ว่า
เอาไหมล่ะลองดู
แต่ว่าปกติไม่เคยโทรหากันฮัลโหลครับพี่โลกทำอะไรอยู่อะ
เหตุอันใด ต้องโทรมา
ทำอะไรอยู่อะ
อยู่บนรถกำลังกลับบ้าน
สะดวกคุยป่ะพี่ คือผมว่าช่วงนี้ผมแบบเครียดๆยังไงไม่รู้อะผมไม่รู้จะโทรหาใครอะฝ้ายโทรไปแล้วแบบฝ้ายไม่รับ อืม ว่างว่างว่างว่าพอได้อยู่ไหมพี่ แบบไม่รู้อะช่วงนี้ผมแบบผมเครียด
มีอะไรรบกวนจิตใจ
ๆเรื่องงานอะไรเงี้ยพี่เรื่องเรียนด้วย
อา
ผมรู้สึก่ว่าผมแบบไม่ไม่ไม่มีใครแล้วอะไรเงี้ย
เพิ่งเปิดเทอม
ใช่ใช่ใช่พี่
แกล้งกูปะเนี่ยจริงใช่ไหม
อ่ะหมดเวลา
พี่เวอร์
พี่เวิร์สสวัสดีครับ ตอนนี้พี่เวิร์สอยู่ในรายการนะครับ
ฮะ
มาได้ keyword มาว่าอยู่ข้างๆเสมอ
อ๋อ่ได้คอนเทนต์แล้วอะดิ
ใช ใช่แล้วแบบนึกถึงพี่พี่เวอร์นี่แหละ
เฮ
ใช่ พี่เวอร์มีมีอะไรจะฝากผลงานไหมครับ
พี่เวิร์สฝากผลงานหน่อยได้ไหมครับ
เพลงล่าสุดกูชื่ออะไรวะลืม
เออ
อ๋อฝากเพลงมองหาด้วยครับผมเป็นซิงเกิลล่าสุดที่เพิ่งปล่อยไป
มองหา
แต่แล้วฉัน ยังมองหาเธอ
อย่าลืมกดติดตามช่อง MoreMent ช่องที่มีโมเมนต์ดีๆให้คุณทุกวัน